เสี่ยป๋องเนี่ยคือบุคคลที่ซื้อขายหุ้นมาแล้ว หนึ่ง ล้านล้านบาท
ชีวิตผมมันทุกข์ทรมานอยู่หลายปี ปีแรกๆเทรดไป สามหมื่นกว่าล้าน โดยที่เรามีเงินไม่กี่สิบล้านนะ
ตอนช่วงโควิดเจอไปสาม
ช่วงโควิด
circuit ติดต่อกัน
ใช่ ใช่ใช่
ยิ่งไม่งงหนักเลยหรือว่าทำอะไรบ้างคะตอนนั้น
อ๋อ ช่วงนั้นไม่งงแต่กลัว
อ่า โอ้หุ้นถูกเต็มตลาดเลยอะ
ซื้อไม่ถูกเลย
เออทำยังไงอะ
วันนั้นจำได้ว่าขี่ เพราะผมเป็นคนขี่เองขี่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 เสร็จแล้วก็พักเที่ยงมั้งไปกินข้าวบอก โอ้โห นี่กูซื้อไปเยอะมากเลยเนี่ย บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเล่นหุ้นตามเสี่ยป๋องอ่ะเดี๋ยวมันก็ขาย ผมบอก
ค่ะ
จะให้ผมโกหกคุณเหรอจะให้ผมบอกเฮ้ยเล่นไปเลยคุณไม่ขายแต่ผมแอบขายอ่ะผมถึงบอกทุกคนว่าไม่ต้องไปสนใจใครเล่นอะไร คุณดูกราฟกราฟเสียคุณก็ขายใครที่รับปากคุณว่าไม่ขายอ่ะ
ค่ะ อืม
คุณกลับไปสาบานวัดพระแก้วหรือเปล่า
เสี่ยป๋องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทีน่าเชิญนะเชิญเชิญเชิญ
วัน วันนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมบ้านค่ะ
อ๋อได้เลยครับอ่ะตามทำตามขั้นตอนต้องตรวจวัดไข้หน่อยนะครับ
บ้านสวยมากเลย ต้องตรวจโควิดด้วยนะ ก่อนเข้าบ้านเสี่ยป๋องอ่ะได้เลยได้เลย
<laughs> ตรวจหน่อยครับ เอามือป้องเลยครับ
นี่คือ
อ่าผ่านครับผ่านครับ
อ่าปลอดภัยนะปลอดภัยเข้าได้เลยค่ะ
normal temperature ผ่าน
โอ้โห นี่แบบต้องซื้อไว้ที่บ้านเลยนะ <laughs> เท่มากจริงๆค่ะ
<laughs> เป็นของเล่นประจำบ้าน
วันนี้ขออนุญาตมาขอความรู้เสี่ยป๋องสักนิดนึงค่ะ
อ๋อครับ
ในยุคที่แบบโอ้โห ตลาดหุ้นนี่แบบกลายเป็นกระแสร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ
อ่า
วันนี้เลยต้องขออนุญาตมาบุกถึงบ้านเสี่ยป๋องเลย
ครับผมครับ
พาทุกคนมาทำความรู้จักกันว่าเสี่ยป๋องผู้ที่ใช้เรื่องของการลงทุนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอาชีพ
ครับใช่ใช่
ใช่ไหมอ่ะเรามีมุมมองยังไงอะไรกันบ้าง
อ่า
หลายคนสงสัยนะคะ เวลาที่ติดตามเห็นเสี่ยป๋องเนี่ยจะเห็นสัญลักษณ์นี่
อ๋อ
โลโซ Billionaire
<laughs> ใช่
คืออะไรคะ เป็นคลับอะไรคะเสี่ยป๋องคะ
คือจริงๆก็เริ่มมาจากเดิมทีเป็นชื่อในโปรไฟล์ใน ไลน์
อ่า
เราก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชื่ออะไรดีใช่ไหมตอนที่เล่น ไลน์ ใหม่ๆตอนนั้นเราก็เพิ่งจะเพิ่งจะถึงเป้าหมายของเราก็คือเพิ่งเพิ่งจะเป็น
อื ม
billionaire
ค่ะ
เมื่อสักสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าจะใช้คำอะไรดีให้มันเก๋ไก๋เราก็เลยใช้ชื่อโลโซว่าคำว่าโลโซ
อืม
billionaire เนี่ยหมายความว่าเราจะเสมอต้นเสมอปลายยังติดดินเหมือนเดิมผมก็ใช้อยู่สักสองสามปีจนกระทั่งมีน้องๆที่เขาสนิทกันเขาบอกเฮ้ยพี่ทำเสื้อสินะเขาก็ไปทำมาให้เขาออกแบบให้เสร็จหมดเลยเนี่ย
อืม ค่ะ เออ อ๋อ
ก็ทำคล้ายๆ Superdry แต่ผมก็ส่งให้หมดนะเพื่อนใน Facebook ที่เขาขอเสื้อนะผมไม่เคยขายนะ
ค่ะ อา
อย่างบางคนขอเนี่ยอยู่ทางอีสานเนี่ยผมก็ส่งไปให้นะ
อ๋อ
นครปฐมอะไรผมก็ส่งไปค่าส่งมันนิดเดียวเองก็ส่งไปให้เขา
เออใช่ น่ารักมากเลยค่ะ
ส่งไปแต่ตอนนี้หมดแล้วนะครับไม่มีเพราะว่าไม่ได้ทำแล้วครับไม่ได้ทำมาสี่ปีแล้ว
โอ้โฮ เดี๋ยวอีกหน่อยคงต้องประมูลเอา ที่เสี่ยป๋องบอกว่าเทรดมาแล้ว หนึ่ง ล้านล้านบาท อันนี้คือปริมาณการซื้อขาย
ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นปริมาณการซื้อขายนะไม่ใช่เงินจริงนะครับ
ค่ะ <laughs> โอเค
ไม่ใช่เงินจริงนี่อายมากเลยครับไม่ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของที่เราเทรดไปเนี่ยนะ
ค่ะ
มันต่างกันลิบลับเลยอะ
อ๋อเข้าใจ อันนี้คือ คือค่า เขาเรียกว่า volume การซื้อขายอะเนาะ
ใช่ครับ
ปีที่แล้วเท่าไหร่คะเสี่ยป๋อง
น่าจะเกินแสน
เกินแสน
นะส่วนใหญ่ช่วงหลังๆนี่เกินหมดครับ
คือ เออ เสี่ยป๋องลงทุนมาแล้วเกือบ สามสิบ ปี
ใช่ใช่แต่แรกๆมันพอร์ตเล็กไง
อ่า อ่า อ่า
แรกๆพอร์ตเล็กก็ไม่ได้เทรดเยอะ
อ่ามาเทรดแบบหลักแสนล้านนี่เมื่อไหร่คะ
ยังจำได้ว่า น่าจะตอนที่พอร์ตทะลุพันแล้วอ่ะมันก็วงเงินมันเยอะมันก็เทรดได้มากขึ้น
อืม ช่วงปีไหนคะเสี่ยป๋อง
น่าตั้งแต่ห้าสี่ห้าสามห้าสี่ห้าห้าอะไรแถวนั้นนะ
ก็สิบปีแล้ว
น่าจะนะ
ก็ประมาณแบบปีละแสนล้านสิบปีแล้วก็ล้านล้าน
แต่ช่วงแรกๆอาจจะไม่ถึงช่วงแรกอาจจะไม่ถึง
อ่า
เพราะว่าช่วงแรกยังพอร์ตเล็ก
ค่ะ
มันก็ตามมันก็ตามหน้างาน
เออ อ่า
ใช่ไหมคุณยังจำได้ว่าตอนที่มาตอนที่ย้ายมาที่เอเชียพลัสใหม่ๆนะ
ค่ะ
ปีแรกๆเทรดไปสามหมื่นกว่าล้านโดยที่เรามีเงินไม่กี่สิบล้านนะ
อืม
ยังยังทางผู้บริหารยังบอกว่าคนนี้เป็นใครเหรอนะ
<laughs> ตอนนั้น
จำได้ว่าคุณชาลียังถามว่าคนนี้เป็นใครเหรอทำไมเขาเทรดเยอะขนาดนี้
เออเออ เออ
<laughs> ยังต้องมาดูตัวนะเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออตอนนั้นเสี่ยป๋องอายุเท่าไหร่คะ จำได้ไหมคะ
ก็ยี่สิบกว่าแล้วมั้งผมย้ายมาปีสองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสามอ่ะแถวนั้นอ่ะ
อืม อืม
ย้ายมาสองพันหนึ่งแต่ว่าที่เทรดเยอะนะปีสองพันสามเริ่มปีแรก
ค่ะ เออ จริงๆเราแบบตั้งใจไหม คือแบบไอ้ด้วยเงินต้น
ไม่ได้ตั้งใจด้วยความต้องบอกว่าผมไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้นะ
คือ ค่ะ
ถ้าถามว่าผมอยากเป็นผมอยากเป็นอย่างพี่นิเวศมากกว่าแต่ผมไม่รู้ไง
อืม อืม
แล้วก็ต้องต้องบอกว่าถ้าใครที่เคยฟังเรื่องราวผมมาในอดีตจะรู้ว่าช่วงแรกๆผมเจ๊งเยอะ
ค่ะ อืม
แล้วก็กลัว
อืม
คือตอนแรกปีแรกก็ได้เล่นปีสามห้าสามหกขึ้น
อืม อืม ค่ะ
สามหกขึ้นพันเจ็ดกำไรเยอะแต่ว่าผมไม่ได้ขายแถมยังไปพาพ่อแม่มาขาดทุนอีก
อา อ๋อ
นึกว่ามันไม่ลงนะใครจะไปคิดนะทีหน้าพันเจ็ดลงสองร้อย
อืม
วันนั้นชีวิตผมมันทุกข์ทรมานอยู่หลายปีเพราะนั้น
ต้มยำกุ้งตอนนั้น
มันจะพอกลับมาเล่นใหม่เนี่ยเราไปขอพ่อแม่มาอีกก้อนหนึ่งเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันเป็นภาระเราแล้วว่า
อืม อืม ค่ะ
เราทำเขาขาดทุนมาเยอะแล้วเราเราขาดทุนอีกก็ไม่ไหว
อืม อืม
ถูกไหม
ก็เลยเป็นความพยายามที่จะต้องแบบ
เรา มันก็เลยต้อง limit ตัวเองตลอดเวลาต้องไม่ให้ขาดทุนทำไงก็ได้ไม่ให้ขาดทุน
อืม
เพราะถามว่าคนที่มันเจ๊งขนาดนั้นน่ะมันจะมีหัวไปคิดไหมว่าจะมองตัวไหนเล่นไปยาว
อืม
ได้หน้างานเท่าไหร่ก็เอาแล้ว
อืม
สมมุติว่าได้มาทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก็บ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก็บ
อืม
จนกระทั่งผมมาเจอกราฟเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ผมรู้สึกเลยได้ว่าถ้าผมมีวินัยผมรอด
อา
ผมก็เลยใช้กราฟมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไหนสวยผมซื้อ
อา ค่ะ
กำไรผมไม่สนผมขาย
อืม
มันจะไปต่อก็ช่างผมก็ไปหาตัวใหม่
อืม
มันก็เลยทำให้เนี่ยวอลลุ่มเยอะ
แต่เสี่ยป๋องก็บอกว่า ณ วันเนี้ยไม่ได้แบบ ไม่ได้ ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตที่แบบ turn เยอะๆแบบนั้นแล้ว
ไม่ใช่ครับประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เต็มที่นะก็
เนาะ
เดี๋ยวนี้ก็อายุเยอะแล้วและอย่างที่บอกให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกคนก็เล่นเป็นกันหมดแล้ว
อืม ค่ะ
ใครก็ดูกราฟเป็น
เออ
ก็อย่างเหมือนถ้าพี่เป็นนักรบอ่ะพี่แค่ชักดาบก็โดนแทงแล้วอ่ะยังไม่ทันดาบยังไม่ออกจากฝักเลยเด็กรุ่นใหม่เร็วจะตายใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราซื้อช้ากว่าเขาเนี่ยถ้าเราจะไป
<chuckles> ใช่
day trade อ่ะไม่มีทาง
อืม อืม
สมมติเขาตีกันไปสองช่องแล้วเราไปตามช่องสามเผลอๆเขาขายเขาก็เลิก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคนที่จะ day trade ในวันได้เนี่ยต้องเทพมาก
นะนั่น
เราก็ไม่รู้ว่าขบวนการเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าบางทีน้องๆก็ต้องคอยดูด้วย
ค่ะ
นะบางทีเราไปตามใครอย่างเงี้ยเขาบอกให้เล่นตัวนี้บางทีเขาอาจจะมีอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม ถูก
เขาอาจจะขายให้คุณก็ได้
อืม
บางทีมันมันพูดยากเพราะฉะนั้นไอ day trade ที่จะรวยและสร้างตัวเนี่ยยาก
อืม อืม
แต่ถ้าถือแต่คำว่าถือเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณ
ค่ะ
ว่าประสิทธิภาพในการเลือกหุ้นของคุณเนี่ยมันอะไรนะ just in time ไหม
อา
ถ้าคุณพื้นฐานดีเทคนิคเป๊ะ
อา
คุณซื้อปั๊บขึ้นเลย
อา
อย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องถือนาน
อืม
อันนี้มันก็แล้วแต่แต่ละคน
อา อย่างเสี่ยป๋องเองเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเนี้ยที่บอกว่าเน้นแบบถือเป็นหลัก
ถือ ใช่
หาหุ้นที่ดี
หาหุ้นที่ดีในความคิดของเรานะแต่มันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะถ้าเทียบบอกตอนนั่งคิดโอ๊ยทำไมกูไม่มีเดลต้าเลยวะคือมันไม่รู้จะไปหาบทวิเคราะห์ที่ไหนอ่านถูกปะ
นะคะ เออ เนี่ยจะถาม <laughs> เออ
มันไม่มี paper support แต่ว่าอ่ะถามว่าเอาก็คุณเป็นเทคนิคใช่ผมเป็นเทคนิค
ค่ะ อืมอืม
แต่ผมก็อายุเยอะแล้วนะ
ค่ะ
ผมก็ได้อิง fundamental ด้วยเพราะผมรู้ว่าหุ้นอะไรที่ไม่มี
อืม
fundamental support อ่ะมันอยู่ไม่นานหรอก
อืมเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเราก็เล่นตามเทคนิคไป
อา
ถามว่าเล่นไหมเล่นแต่ปริมาณล่ะน้อย
อืมคือ
อาจจะได้กำไรแต่มันได้กำไรในปริมาณที่มันน้อยมันก็
อืม ไม่มีผลอะไรกับพอร์ต
ไม่มีผลนะ
อืม
ยกเว้นว่าผม all in Delta อย่างเงี้ยโอ้โหไอ้อะไรมันจะเทพปานนั้นนะอย่างเงี้ยโอ้โหมันเป็นความฝันนะมันเป็นจริงยาก
ตอนร้อย หนึ่งไปขาย แปดร้อย อย่างเงี้ย <laughs> เออ แล้วก็มีแต่คนนึกไงว่า
เพราะเรา
โอ้โฮ รู้งี้ อย่างที่เสี่ยป๋องบอก
ก็ต้องเป็นเทพเท่านั้นไงเพราะคุณมานั่งอยู่หน้างานนะไม่มีทางทนได้หรอก
อืม
หกร้อยตกมาห้าร้อยเพ่นไหมเพ่น
เออ
อ้าวปรากฏว่า
หน้าซีดแล้วตั้งแต่ลงมา
มันลงหกหกร้อยมันลงมาสี่ร้อยทีหนึ่งใช่ไหมแล้วมันวิ่งไปแปดร้อยใครจะไปรู้
ยี่สิบบาทก็หน้าซีดแล้วนะ อาใช่ ใช่ ใช่
มันเพราะฉะนั้นคนอยู่หน้างาน
ๆ อา
นั่งเฝ้าอยู่ลำบาก
อืม แต่ว่าส่วนที่เสี่ยป๋องบอกว่าไอ้ส่วนถือเนี่ย
อดทน
เสี่ยป๋องบอกว่าพยายามหาหุ้นดี ในความคิดของเสี่ยป๋องเอง
ในความคิดของเราใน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 สิ่งที่เราใช้มาตลอดก็เช่นผมจะซื้อหุ้นอะไรส่วนใหญ่ก็
อา
Big Cap
ค่ะ
เพราะเราก็ต้องเข้าออกง่าย
อืม
ใช่ไหมกลัวที่สุดคือติดหุ้น
อืม เพราะตอนนี้เราพอร์ตใหญ่แล้ว
ทรมานนะติดหุ้นเนี่ยทรมาน
เราต้องบอก อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องหาตัวที่เราคิดว่าเออโอเคเป็นหุ้นใหญ่มี paper support มี volume ให้ขาย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กราฟสวย
อา คำว่า paper support แสดงว่า ณ ปัจจุบันนี้เสี่ยป๋องเวลาจะเลือกลงทุนหุ้นแต่ละตัวต้องอ่าน
ก็ต้องอ่าน ต้องอ่านงานพี่เลยทีหน้าอ่านเมลอ่านอะไรอ่านไลน์นี่แหละตัวอ่านเลยอ่านไลน์เนี่ยเผลอๆอ่านกันตั้งแต่สี่ห้าทุ่มแล้วเขาส่งกันน่ะ
เออ ค่ะ อา เออ อา
ใช่ไหมเราก็อ่านไปเรื่อยๆอ่านจนตานี่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วอะดูงงไปหมดแล้วกูจะมองยังไงวะเนี่ยมอง
อ๋อ เออ แต่ข้อมูลมันเยอะมากเลยนะคะเสี่ยป๋อง
ตามัน มันเยอะมัน overload
เออแล้วเสี่ยป๋องแบบกรองยังไงต้องเจอข้อมูลแบบไหนถึงบอกว่าแบบเอ๊ะ
เยอะเกิน ก็ไอเนี่ยละ กองไปกองมาก็มึนเหมือนกัน
<chuckles>
จริงๆฮะก็อย่างเมื่อกี้ที่พี่เล่าตอนแรกอะ
เออ ค่ะ
ทำการบ้านมาซะดิบซะดี
อืม
ไม่ได้เล่น
อืม
ไปเล่นในตัวที่หน้างานมันโผล่มา
เออ
มัน ticker มันวิ่งมาอุ๊ยไปด้วย
เออ
ปุ๊บเนี่ย
เออ
ทั้งทั้งที่ฉันน่ะทำการบ้านของฉันมาแล้วนะ
อา
ปรากฏว่าตกเย็นเฮ้ย มันขึ้นมาเหมือนกันนี่หว่า
อา
แต่เราไม่ได้ดูเลยเพราะเราไปโฟกัส
อืม
ก็คนน่ะจะไปดูได้หมดได้ยังไงอ่ะสมมุติหุ้นในพอร์ตนะถ้ามีสิบตัวเมื่อไหร่เนี่ยหลวนลนละ
อืม อือๆๆ
เพราะจับไม่ได้แล้วเฮ้ยตัวนี้อะไรวะเฮ้ยยังอยู่เปล่าวะ
อืม อา
แล้วพี่เปิดพอร์ตตั้งสิบโบกอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยอยู่โบกไหนวะงง
<chuckles> เออ
ผมนะ
แล้วตอนนี้ตอนนี้มีกี่ตัวคะต่อต่อหนึ่งต่อหนึ่งโบรกอะที่จะแบบ limit ว่าเออเนี่ยแหละมีประสิทธิภาพแล้วอืม
ก็ ถ้าเป็นโบกอื่นเนี่ยโบกข้างนอกอ่ะพี่จะมีพยายามไม่เกินสองตัว
อา
เพราะว่าเดี๋ยวงง
ค่ะ
แล้วก็ต้องไม่ซ้ำ
อืม
เพราะว่าถ้าซ้ำเนี่ยบางทีขาย match กันเองเนี่ยยุ่งนะ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจบางทีเราก็
อ๋อ เออ ใช่ๆแต่ว่าหลักๆที่แบบเสี่ยป๋องคิดว่าเอ้ยมีประสิทธิภาพในการมอนิเตอร์ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารได้
ลำบาก อ่า จริงๆอะสมองพี่จะได้ไม่เกินห้าตัวหรอกครับแต่มันเกิน
อืม อืม
ทุกวันนี้มันก็เกินสิบตัว
เออ
ถามว่าจังหวะที่ผันผวนไอ้อย่างเมื่อเมื่อเช้าอะ set ลบไปสิบจุด
ค่ะ เออ
ผมก็ยืนงง <laughs> ทำอะไรไม่ถูกเอามันเด้งมาหน่อยก็ค่อยยังชั่ว
<chuckles> อา
แต่ว่าถึงเวลาไม่มีใครเจอกับตัวไม่รู้หรอกครับบางทีมันพูดง่าย
อืม ใช
บอกขายไปแล้วบางทีขายไปมันลงจริงอะแต่ว่ายังไม่ทันซื้อกลับเลยมันก็เด้งแล้ว
่ อืม อืม
ในตลาดขาขึ้นนะ
ค่ะ อยากให้เสี่ยป๋องเล่าให้ฟังค่ะตอนช่วงโควิดอาเจอไปสาม
ช่วงโควิด ครับ
circuit ติดต่อกัน
ใช่ ใช่ใช่
ยิ่งไม่งงหนักเลยหรือว่าทำอะไรบ้างคะตอนนั้น <chuckles>
อ๋อ ช่วงนั้นไม่งง
อา
แต่กลัวถ้าตาม Facebook พี่จะรู้ว่าพี่ตั้งแต่มกราแล้วพี่เขียนเตือนว่าถ้าหลุด
ใช่
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ต้องระวัง
อืม
ซึ่งนานๆพี่จะกล้าเขียนทีเพราะพี่ก็กลัวผิด
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราโพสอะไรเนี่ยพอผิดปั๊บมันย้ำโดนย้ำแน่เราก็กลัว
อืม อืม
เราก็เขียนว่าตรงนี้เราต้องเตือนคนส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็เสี่ยงถูกด่าเหมือนกันนะแต่ว่า
อือๆๆ
ในเมื่อเรารู้มาแบบนี้เราก็บอกเขาว่าถ้าหลุดหนึ่งห้าสองสี่เนี่ยมันน่ากลัวนะ
ค่ะ อืม
ซึ่งพอหลุดปั๊บผมก็ล้างพอร์ต
อืมคือล้างล้างตั้งแต่
ล้างเลย
พันห้า
ล้างตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าเลยหลุดผมทำตามวินัยแต่มีจะมีหุ้นที่ผมล้างไม่ได้อะ
อืม
ไอ้หุ้นที่มันไม่มี liquidity อันนี้ก็ติดไป
อืม
ทำอะไรไม่ได้
อาเพราะฉะนั้นตอนที่ตลาดลงแรงๆ
ที่ตกมาไม่มีหุ้นเลย
พันสอง ก็พันหนึ่งก็
ก็มี ไม่มีหุ้น
ไม่มีเลย
แทบจะโล่งเลยเหลือแต่หุ้น low liquid ไม่กี่ตัว
อืมแต่เสี่ยป๋องดูตลาดอยู่อะ
แต่ว่ากลัวไงพอตกไปก็ไม่ค่อยกล้าแต่ผมซื้อหุ้นวันแรก
อืม
นี่ที่บอก circuit circuit แรกไม่กล้าใช่ไหมพอเขาลงไปเรื่อยๆจนผมไปซื้อเก้าร้อยกว่าเนี่ย
ค่ะ ก็ซื้อได้โลนะ
เริ่มไปซื้อซื้อได้ low เลยครับ
อะไรที่ทำให้แบบ
แต่ก็ขายแถวแถว low เหมือนกัน เพราะใครจะรู้ฮะเพราะว่าตอนนั้นโอ้ตรงนู้นก็ติดตรงนี้ก็ติด noise มันมา ทั้งนั่งนิ่งจริงแล้วอ่ะพันห้าตกมาเก้าร้อยหกสิบกว่าแล้วเนี่ยมันถูกมากนะ
อืม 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 อืม
แล้วมันก็เป็น area ที่ผมเคยเคยบอกในที่ผมให้สัมภาษณ์อยู่ว่ามันเป็น
ค่ะ
area ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่เก้าร้อยสี่สิบ
ใช่
มันก็เป็นจุดที่ควรรับ
อา
ผมก็ซื้อไปวันนั้นจำได้ว่าซื้อไปหลายร้อยเหมือนกัน แต่ไม่เกิน สอง วันนะขาย ขายเพราะว่าเราคิดว่าแค่ bounce แต่ปรากฏว่าโอ้โห
ไปต่อ
เขา bounce เป็น V shape เลยเขาวิ่งจาก เก้าร้อยหกสิบเก้า วิ่งไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เลย ผมโดดลงเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย แล้ว ไม่ไม่ได้คิดว่าจะขึ้นไปขนาดนั้น
ถามย้อนนิดนึงตอนนั้นที่เสี่ยป๋องบอกว่าตอนลงมาแล้วซื้ออ่ะโอ้หุ้นถูกเต็มตลาดเลยอ่ะ
สุดอดซื้อไม่ถูกเลย
เออทำยังไงอ่ะ
วันนั้นจำได้ว่าขี่เพราะผมเป็นคนขี่เองขี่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 เสร็จแล้วก็พอพักเที่ยงมั้งไปกินข้าวบอกโอ้โหนี่กูซื้อไปเยอะมากเลยเนี่ยเราก็พูดพูดตัวเองนะ
เออ
บ่ายๆก็มีระบายบ้างระบายบ้าง
อืมคือแสดงว่าเสี่ยป๋องต้องทำการบ้านมี
แล้วก็โอ้
list อยู่แล้วใช่ป่ะ
รู้อยู่แล้วครับ
ว่าถ้าลงมาที่ตรงนี้จะซื้อตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ใช่แต่ส่วนใหญ่งานพี่พี่ซื้อ Big Cap ไง
อืม
มันก็ไม่พ้นในหนึ่งในสิบตัวแรกอยู่แล้วหนึ่งในสิบ Market Cap ทั้งนั้นเนี่ยที่พี่มีอ่ะแต่ไม่เกินสองสามวันมันเด้งมาเป็นร้อยจุดอะ
ค่ะ อ่า
ใครก็ขาย
แต่พอมันเด้งแบบเนี้ยแล้วพอขายแล้วมันไปต่ออ่ะ
นะ ไม่กล้าตาม
เออทำยังไง
อันนี้เรื่องจริงก็นั่งกลัวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันลงอีกก็ noise มาทุกวัน โอ้เจออีกแล้ว ตอนนี้หมาตรงนี้แล้วไปล็อกตรงนู้นเจอห้างนู้นเจออะไรเนี่ยทั้งทั้งที่ล็อกดาวน์แล้วนะ
อืม ค่ะ
แต่ทุกคนกลับกลัว
อ่า
แต่จริงๆแล้วพอล็อกดาวน์ปั๊บ worst over แล้วนะ นี่มันจิตวิทยาล้วนๆนะคือการจริงๆแล้วถ้าประเทศไหนล็อกดาวน์เนี่ย
อืม อืมคือจบ
ถือว่าจบละ เพราะว่ามันจะไม่แพร่แล้ว
อืม
มันจะรู้ว่าความเสียหายมันสุดแล้ว
แต่มันก็หลายประเทศก็ล็อกมาหลายรอบแล้วนะล็อกรอบสองล็อกรอบสามอะไรอย่างเงี้ย
ก็ล็อกอีกไง ล็อกอีกไง <laughs> มันอดไม่ได้ไงเขาก็อย่างอย่างภาครัฐเขาก็ต้องเขาก็ต้องคำนวณแล้วว่าถ้าไปล็อกเลยก็ตาย
อ๋อ ค่ะ อืม
ร้านค้าห้างร้านก็ตายการค้าก็แย่
อืม อืม
เขาก็ต้องผ่อนปลนเป็น area เป็นอะไรก็ทำถูกนะครับ
อืม
จริงๆก็ก็เห็นด้วย
อืม ค่ะ
เพราะจะไปล็อกเลยมันก็ได้อย่างเสียอย่างอ่ะคุณอาจจะคุมโควิดได้
แล้วอย่างนี้เสี่ยป๋อง
แต่ว่าการค้าคุณอาจจะพังเลยมันก็ต้อง
อืม แล้วอย่างนี้เสี่ยป๋องกลับมาเหมือนแบบอ่ะบอกว่ากระโดดออกไปตั้งแต่พันสองแล้ว
ใช่
แต่หุ้นมันก็กลับมาขึ้น
ทีนี้ก็เป็นลักษณะวนเทรดละ
อืม
ทีนี้ก็กำไรยากละอันนี้คืออันนี้คือชีวิตจริง
เนาะ
เพราะว่าตอนนั้นหน้าตอนนั้นไม่มีใครรู้หรอกครับ โอ้โห
ค่ะ
พี่แกเด้งมาเกือบเกือบ high เดิมเลยนะ
อืม
เกือบเกือบก่อนโควิดเลยนะ ซึ่งไม่ไม่มีใครเคยรู้
อืม อืมอืม
อย่างเราเรียนพวกไฟแนนซ์มาบ้าง เราก็รู้ว่างบแบบนี้มันไม่ดีไปเป็นปี
ค่ะ
ทำไมราคาหุ้นมา
เออ
มันกลายเป็นว่าตอนหลังก็ค่อยมาพูดถึงเรื่องของ new normal
อืม
คือทุกอย่างมันก็มาทีหลังหมดอะ
ค่ะ
คนที่เป็นคนกำหนดคือใครก็คือคนที่มีตังค์อะคนที่เขาเข้ามาเขามีตังค์เยอะเขาก็ซื้อหมดเขาไม่สนใจ
อืม อืม อืม
เขาคิดว่าเขาซื้อตรงนี้อีกสองสามปีขาย
อืม
ไม่เป็นไรเขาก็ซื้อ
อืม
แต่กว่าเราจะรู้ไงแต่ถามว่ากราฟมันบอกไหมกราฟมันบอก
อืม
กราฟมันบอกยังไปอยู่แต่ว่าด้วยความที่จิตวิทยาเราอะ
อืม อืม
เราไม่ได้มีของถูกพอเราไปซื้อบนเนี่ยเราก็ต้องเทรดเพราะเราไม่รู้ว่าเวลาเนี้ยเรามองว่าแค่เด้งแล้วมันจะลงเมื่อไหร่เราไม่รู้สุดท้ายกว่าจะไปจบไปจบหนึ่งสี่ห้าสี่ไปจบเดือนมิถุนา
อืม อืม
แล้วหลังจากมิถุนานะก็ค่อยๆไหล
ลงมาพันสองอีกรอบ
ก็ลงมาพันหนึ่งแปดสิบ
อืม
นะตรงนั้นนะผมเริ่มซื้อ
อืม
ปลายปีก็ได้กำไรหน่อยหนึ่ง
ไอ้ตอนที่ลงมาพันหนึ่งแปดสิบทำไมอะไรเป็นสัญญาณบอกว่าจังหวะนี้คือซื้อได้ เพราะคนตอนนั้นบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวมันลงต่อ
ไม่ก็ จริงๆจริงๆก็มองก็ถามว่าก็นั่งเฝ้าไปเรื่อยๆไงก็ดูหน้างานไปเราก็นั่งตีฟิโบนั่งอะไรมันก็มีหลายจุดอะแต่พอถึงจุดนั้นลงไปเนี่ยเราก็นั่งคิดแล้วเออมันไม่หลุดแล้วนะแถวนี้มันตื้อหมดละ
ค่ะ อืม
แรงขายมันเหือดหมดแล้ว
อืมอืม
ก็ค่อยๆซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อย
แต่ก็รอบหลังคือเน้นยังเน้นการซื้อหุ้นที่พื้นฐาน
ๆก็ ซื้อซื้อ
เป็นหลัก
big cap หมดเลยฮะแต่บังเอิญว่าผมมาเลือกผิดตัวไง
อืม
ไม่ค่อยได้พอร์ตก็พอได้บ้างไม่ได้ได้กำไรเยอะ
ค่ะ นอกจากหุ้นไทย
ครับ
เสี่ยป๋องมีลงทุน
มีฮะมีลงต่างประเทศแต่ไม่เยอะ
มีที่ไหนบ้างคะ
มีอเมริกาแล้วก็จีน
อ่า เป็นยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ ก็จริงๆก็ดีฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ให้เวลากับเขามากก็ให้
ค่ะ ใช้วิธีการเดียวกันไหมคะกับ
ตอนนี้ก็ให้ลูกๆเขาฝึกอยู่
อ่า
เพราะว่าผมก็ดูหุ้นไทยอย่างเดียวผมก็ปวดหัวแล้วอะ
อืม คือหลักๆให้น้องๆเลือก
ใช่ให้ให้ลูกๆเขาเล่นกันเองแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ให้เงินเขาเยอะแต่พอร์ตผมที่อยู่ต่างประเทศก็ก็ไม่ได้เยอะมากนะถ้าเทียบแล้วก็ประมาณสักไม่น่าจะถึง
แล้วเสี่ยป๋อง ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต
เสี่ยป๋องคิดว่าจะมีโอกาสไปเพิ่มไหมคะ
ว่า
เหมือนแบบถ้าเทียบโอกาสทั้งสอง
จริงๆถ้าดูจากนั้นแล้วมันควรจะไปเยอะเลยนะ
อืม
มันควรจะไปลงที่นู่นเยอะๆเลยด้วย
อืม
เพราะเขามี choice ให้เราเลือกหมดอย่างช่วงนี้ที่เขาเล่นกันหุ้นลิเธียม
ค่ะ
เราก็ไม่มีเราเรามีแต่ถ่านใช่ไหม
อืม
ถ่านแล้วก็มีแต่กำลังจะทำแบตเตอรี่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะทำได้จริงไหมแต่ของเขาก็มีแล้วอะแต่พอไปดูกราฟเราก็ไม่กล้าตามอะ
ค่ะ อืม
อย่างหุ้นลิเธียมอะไรที่อยู่เมืองนอกเนี่ยโอ้โหเขาขึ้นจากยี่สิบสามสิบบาท
เออ
ขึ้นมาร้อยจะสองร้อยแล้วอะเราก็เสียวอะ
เออ แสดงว่า
หรืออย่างพวกรถไฟฟ้าหรือเนี่ยนี่พูดกันอยู่เลยว่าเรื่องเทสลาอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ผมซื้อตั้งแต่แรกเลยนะซื้อตั้งแต่สองร้อยพาเก่าอะ
โห
ปัจจุบันนี่มันจะสี่พันแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ
สามสี่พันแล้วผมขายไปสามร้อย
อ๋อ โอ้ก็ว่าได้เยอะแล้วนะ
เดือนเดียว
เดือนเดียว
บอกโอ้โหทำไมมันง่ายอย่างนี้ว่าหาเล่นเมืองนอก
ค่ะ อ๋อ
แล้วเราก็รอซื้อรอไปรอมามันวิ่งหวดขึ้นไปไม่กล้าตามเนี่ยมันมันมันถึงบอกว่าบางทีก็อยู่ที่โชคอยู่ที่อะไรด้วยเราก็ไม่รู้ขนาดโดดขึ้นรถเขาแล้วนะกลัวเขาพาไปตายโดดลง
ค่ะ <chuckles>
ปรากฏว่าเขาพาขึ้นสวรรค์เลย
อ๋อ แต่
ใครมีเทสลานี่รวยเละเลย
การเลือกลงทุนต่างประเทศของเสี่ยป๋องก็ดูทั้งพื้นฐานด้วย ดูทั้งกราฟด้วยเหมือนกัน
ดูฮะก็จริงๆก็เขามี paper มีอะไรเราก็โบรกเกอร์ที่เราเปิดเขาก็ส่งมาให้อ่านอยู่
อ่า
แต่ว่ามันก็อย่างนี้ว่ามันก็ต้องหลายๆอย่างบางทีเราก็ไม่รู้
ค่ะ
เขาถึงบอกว่าสับสนตัวเอง
อืม
ตกลงเองจะเป็น technical หรือเองจะเป็น fundamental กันแน่
อืม
ผมผมก็ mix นะ
ค่ะ
ผมเป็นไฮบริดนะ
อา
อ่าอย่างสมมุติอย่างเทสลาเนี่ยทีน่าไปอ่าน paper สิตอนนั้นมีใครเชียร์บ้างไม่มี
อืม
มันบอกแพงแพงหมดอ่ะมันเพิ่งมาเชียร์ตอนหลังนี่เองเนี่ย
เออ ใช่ ใช่
เพิ่งเริ่มมีคนมาให้ value ตอนหลังนี่เอง
เออ
แต่พอเวลาคนที่เขามาเห็นเนี่ยอย่างนักนักวิเคราะห์เนี่ยเขาต้องรอตัวเลข
ค่ะ อืม
เขาต้องรอภาพก่อนแต่นักเทคนิคมันซื้อตั้งแต่มีคนซื้อแล้วใช่ไงแต่บางทีพอเรามาขายไปแล้วแล้วเราจะมาซื้อใหม่
กราฟมันโชว์แล้วอืม อืม
ความกังวลมันมีเพราะหุ้นที่ พี อี เป็นหมื่นเป็นพันเนี่ยมันลงได้ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่
ถ้าใครจะไปรู้ถูกไหม
อืม ๆ ๆ
แล้วอย่างเขาก็ทำชีวิตเขาให้เราเห็นจริงๆนะอย่างอย่างเทสลาเนี่ยเขาขึ้นจากสองร้อยไปเก้าร้อยพาเก่านะ
ค่ะ อืม
ตอนโควิดเขาตกมาสองร้อยหรือสามร้อยเลยนะเขาตกลงมาที่เดิมเลยนะ
อืม อืม
ถามว่าเห็นไหมเห็น
<chuckles>
ซื้อไหมกลัว
เออ
เพราะตอนนั้นเขายังมีหนี้มีสินเยอะไปหมดอะถ้าเกิดเขาโดนคอหนี้โดนอะไรขึ้นมาเขาจะเจ๊งไหม
ค่ะ อืม
ถูกไหมอย่างเมืองไทยก็เหมือนกันทำไมเราถึงไม่กล้าถือเพราะตอนนั้นเนี่ยทุกอย่าง
ค่ะ
shutdown หมด
อืม
ล็อกหมดบริษัทห้างร้านในประเทศเองอาจจะรอดเปล่ายังไม่รู้
อืม
แต่พอเราตอนหลังเขามารู้ว่าแบงก์ชาติท่านอนุโลมไม่ให้คิดดอกเบี้ย
อืม ค่ะ
อ้าวนักลงทุนก็กลับก็กล้ากลับเข้ามาซื้อ
อืม
ไม่ต้องคิดดอกเบี้ย
อืม
กระทั่งแบงก์เองที่เราคิดว่าจะมี เอ็น พี แอล นี่ประกาศมา
ค่ะ งบ
ก็ไม่มี เอ็น พี แอล เพราะอะไรเพราะไม่ต้องคิดยอด เอ็น พี แอล ทบไปก่อนก็กลายเป็นกำไร
อา อา
เหมือนเดิม
อา
ก็กลับมาเล่นกัน
แต่มันเป็นความผิดปกติ <chuckles>
มันเป็นอะไรที่ new normal ไงมันเป็น new normal เพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้ทุกคนก็ต้องผสมผสานทั้งสองอย่าง
อืม ค่ะ
ผมก็ยังเชื่อว่าถ้า fundamental ไม่ดีจริงก็ไปไม่ได้
อืม
หรืออาจจะเป็นมาตรฐานใหม่ในการใช้ชีวิตของนักลงทุน
อืม
มึงไม่ต้องกำไรก็ได้มีตังมาเล่นน่ะ
<chuckles> เออ
พร้อมใจกันอย่าขายมันก็ขึ้นถูกไหม
อืมเออ
พี อี จะหมื่นจะแสนก็ได้ถ้าฉันพอใจ
เออ
มีอะไรไหม
ค่ะ
ถ้าถ้าทุกคนพร้อมใจกันก็ไม่ลง
ประเด็นคือเราอยู่ข้างเดียวกับเขาเปล่า <chuckles>
ก็ต้องก็ต้องถึงบอกว่าถ้าเราไม่รู้ก็ดูกราฟไปก็ follow ตามกราฟไป
ค่ะ อืม
กราฟมันเสียเมื่อไหร่ก็ขาย
อืม
ผมถึงบอกทุกคนไงว่าเนี่ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเล่นหุ้นตามเสี่ยป๋องอ่ะเดี๋ยวมันก็ขายผมบอก
ค่ะ
จะให้ผมโกหกคุณเหรอ
อืม
จะให้ผมบอกเฮ้ยเล่นไปเลยคุณไม่ขายแต่ผมแอบขาย
อืม
ผมถึงบอกทุกคนว่าไม่ต้องไปสนใจใครเล่นอะไรคุณดูกราฟ
อืม
กราฟเสียคุณก็ขายใครที่รับปากคุณว่าไม่ขายอ่ะ
ค่ะ อืม
คุณจับไปสาบานวัดพระแก้วหรือเปล่า
เออ
เขาไม่ใช่มูลนิธินะเขาจะไม่ขายเหรอถูกไหม
ถูก
เขาต้องเป็นกำไรนะ
เงินใครใครก็ต้องรัก
ใช่เพราะฉะนั้นบางทีผมอาจจะบางทีก็น้อยใจนะบางทีคนชอบมาว่าเฮ้ยเล่นไปเดี๋ยวเขาขาย
ค่ะ อืม อืม
ผมบอกอ้าวแล้วเล่นหุ้นไปเนี่ยคุณมีกำไรแล้วคุณทำไมหรอคุณต้องรอให้มันขาดทุนเหรอ
อืม อืมอืม
อ่าแล้วเวลาผมบอกเนี่ยไม่ต้องมาถามใครหรอกคนนู้นคนนี้ขายกองทุนขายฝรั่งขายเสียคนไหนขายไม่ต้องหรอก
อืม
คุณก็ดูกราฟสิกราฟมันเสียแสดงว่ามันต้องมีใครสักคนหนึ่งขาย
อืม เออ
กราฟมันสวยแสดงว่ามีคนใครสักคนหนึ่งซื้อ
เออ
มันง่ายๆปะ logic อะ
อืมอืม ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องไปสืบเสาะแสวงหาเลย
อา Technical ช่วยได้
อ่าแล้วเราไม่ต้องไปรู้เลยใช่ไหม
ถ้าเรามีความรู้พออา
บางทีคนเนี้ยยังอยู่เลย
ค่ะ
กองนี้เสี่ยคนนี้ยังถืออยู่เลย แต่หุ้นลงแสดงว่ามันมีคนบางคนที่ใหญ่กว่าจะเป็นฝรั่งก็ได้ขาย
อา อา
เพราะฉะนั้นพอนั้นเราเล่นหุ้นเราเล่นเพื่ออะไร เราก็ต้องหาสูตรสำเร็จและวิธีของเรามาใช้
จริงค่ะ
ก็ฝากให้น้องๆฟังว่าเนี่ยมันไม่มีใครรู้จริงหรอกในตลาดหุ้น
อืม
ถูกมากกว่าผิดก็ดีแล้ว
นอกเหนือจากหุ้นแล้ว
ครับ
นะคะ สินทรัพย์อื่นมีลงทุนอะไรอีกบ้างคะ
ก็จริงๆ ถ้านอกจากหุ้นหลักๆ ถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกตลาดเงินก็มีเนี่ยแหละหุ้นแล้วมีคริปโตบ้างนิดหน่อยไม่เยอะฮะหรือทอง
คริปโต อา เฮ้ยบิตคอยน์น่าสนใจ <chuckles>
อ่า บิตคอยก็ซื้อแต่ว่าไม่เยอะแค่ลอง
ลองปรับกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตคะ
แค่ลองตลาด โหน้อยมากครับ
ลองด้วย Technical ดูกราฟ
น้อย ก็ ไม่ซื้อเลย
ซื้อเลย ทำไมถึงลงทุน
ซื้อตอนทะลุสองหมื่นก็ดูกราฟนั่นแหละ
อ๋อแล้ว
ตอนนี้เรากำไรเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
อ๋อ ยังมีอยู่
วันวันก่อนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว แต่ไม่ได้ขายมันไหลลงมา
อา <chuckles>
คืออันนี้ซื้อด้วยเทคนิคล้วนๆเลย
ยัง อืม เสี่ยป๋องมองว่ามันแบบ <tsk> มันหวือหวาไปไหม ไอ้ Crypto เนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ประเภทใหม่
ถ้าให้พูดตรงไปตรงมานะ
ค่ะ
ประโยชน์ของการใช้งานมันดีบล็อกเชนมันดี
อืม อืม
แต่ว่าคุณไม่ควรเอามาเก็งกำไร
ค่ะ
ผมบอกว่ามันเป็นโลกอนาคตเหรอใช่อ่ะโอเค แต่ว่ามันเป็นเงินเสมือนจริงนะ
อืม
แต่คุณเอาเงินจริงคุณไปแลกนะ
อืม ๆ ถูก
คริปโตมันคือเงินจะพูดว่าเงินปลอมนะเงินเสมือนแล้วกันนะ
เออ
คือวันหนึ่งข้างหน้ามันอาจจะเป็นเงินจริงก็ได้ เพียงแต่ว่าทุกวันนี้มันไม่มีอะไรรองรับ
อืม
มันไม่มีปันผล มันไม่มีอะไรเลย
อืม อืม
แต่เราไปเล่นเพราะอะไรฮะถามจริง บางคนอาจจะตอบสวยหรูว่า <laughs> เล่นเพราะว่าโอ้มันเป็นช่องทางนะไอ้งูเงี้ยอ๋อใช่ผมไม่ได้เถียง
อืม อืม
แต่ถามว่ามันมีอะไรรับประกันคุณบ้างอะตลาดหุ้นมันยังมีปันผลให้มันยังมีงบให้คุณดู
อืม อืม
ถามว่า valuation มันอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วสิ่งที่มันขึ้นไปมันมีอะไร
อืม
cover บ้าง
อืม
พี อี เท่าไหร่ไม่รู้
อืม อืม
แต่บอกว่าดีเป็นโลกของอนาคต
อืม
Digital Currency เป็นโลก คือโอเคคุณเอาบล็อกเชนมาใช้อะมันถูก
อืม
ถ้าคุณให้เขาใช้ฟรีสิ
อืม
คุณบอกว่ามันมีประโยชน์ในการโอนไม่เสียค่าค่าสตังค์เอาคุณก็มาให้เขาใช้ฟรีดิ
อืม
แต่คุณนี่ทุกวันนี้คุณเก็งกำไรอยู่เนาะ
อืม
ถูกไหมล่ะ
ถูกค่ะ
เก็งกำไรแล้วใครได้อะไอ้เจ้าของเหรียญไงเจ้าของเหรียญคนแรกๆที่ซื้อกันต่อยอดมาเรื่อยได้ ถามว่าประโยชน์มันดี ช่องทางการโอนไม่ต้องเสียกระตัง แต่ว่าสิ่งที่คุณเล่น value มันขึ้นไปเนี่ย
อา
มันใช่เหรอ
อา
มันก็ฟังแล้วงงๆนะ
อืม
แต่เราไม่ได้ค้านนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันต้องควบคุมหน่อยไหมมันมันแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาปล่อยกันทุกประเทศเลย
อืม ค่ะ
แล้วเงินจริงๆของเดิมมันจะเหลืออะไรอะอย่างเงี้ย
อืม เข้าใจ เสี่ยป๋องก็เลยมีแต่ไม่เยอะ คือ คือ ลิมิต
ก็ลองเล่นไปไง
ลองเฉยๆอือ
จริงๆก็เสียดายนะโหได้ง่ายด้วย
ๆ ๆ <chuckles>
เดือนเดียวเองอะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะที่มันทะลุสองหมื่นขึ้นมา
เออ อ๋อ แต่ แต่มันก็ลงมาแรงเหมือนกันนะ <chuckles>
ก็เข้าใจก็ยังกำไรอยู่
มันก็มีความอา ยังกำไรอยู่ โอเค
อ่าแต่ว่าเราก็ไม่รู้มันเป็นของค่อนข้างใหม่
ค่ะ
อ่าแต่ถ้า
ก็ดูกราฟเป็นหลัก
ก็ไม่ต้องสนใจ เพราะยิ่งอันนี้ยิ่งไม่ต้องดูพื้นฐานใหญ่เลย
อืม อืม ไม่รู้จะดูพื้นฐานอะไร
ถ้าใครใครให้ valuation ของคริปโตได้ช่วยมาบอกหน่อยคำนวณยังไง
โอเค
ตัวราคานี่มันควรอยู่ที่เท่าไหร่ในในในเรื่องของ value
ค่ะ
มันไม่รู้จะคิดยังไงนะ
เออเออ
แต่เพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นคริปโตเล่นอะไรเนี่ยไม่ดูกราฟไม่ได้เลยนะ
อืม
ไม่ใช้เทคนิคคุณจะเอาอะไรไปยึดอะ
เอออันตราย
ถูกไหม
แล้วคริปโตกับทองคำในมุมมองของเสี่ยป๋องต่างกันยังไงคะ
ผมว่าต่างกันนะ เพราะว่าในแง่ของการใช้งานจริงอะ ทองคำมันเป็นของจริงนะ
อืม
แต่ละประเทศต้องมีสำรอง
จับต้องได้
จับต้องได้แล้วใช้กันมาเป็นร้อยปี โอเค ผมไม่ได้เถียงละคริปโต คุณบอกว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยมันก็คือเป็นหลักประกันได้ โอเค ถ้าทุกคนใช้โอเค ก็ดีไม่ต้องไปขุด
อืมอืม <laughs> โอเค
ขุดปลอมๆขึ้นมา
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่มันเป็น physical เนี่ย ทองที่มันเป็น
อืม
physical มันใช้มาเป็นร้อยๆปี แล้วมันมีหลักประกันจริง
อืม
เพื่อไม่ต้องการให้ใครมาปลอมแปลงในการใช้เงินโดยที่ไม่มี value
อืม
ถามว่าทองมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ตอนแม่ผมแต่งงาน
อืม
พ่อแม่แต่งงานบาทละสี่ร้อย
ค่ะ
ตอนผมแต่งงานบาทละสี่พัน
อาตอนนี้
ตอนนี้
บาทละเกือบสามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นอะไรเงี้ยสามหมื่นกว่า
อืมอืม อืม
มันก็มี value ของมัน มันก็ค่อยๆไปของมัน
ค่ะ เออแต่ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเสี่ยป๋องมีกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ที่แบบเป็น passive ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็พยายามจริงๆ
ทำอพาร์ตเมนต์
เพราะก็คิดว่าถ้าอายุเยอะ
ค่ะ
จะทำอะไรที่มันมีรายได้มั่นคง
อา
ก็คิดว่าเออปรึกษากันก็เออไปซื้ออพาร์ตเมนต์ที่เขาอยากขายอ่ะ
ค่ะ
พอซื้อเราก็มาเก็บกินเอาอย่างเงี้ย
อืม อืมจริงๆต้องบอกว่านี่เป็นการ <tsk> เขาเรียกว่า
ก็ diversify
เออวิถีของนักลงทุนจริงๆอะเนาะ
diversify ก็มันต้องกันเหนียวอ่ะเพราะเกิดเราไปพลาดขึ้นมา
เออ
ทุกวันนี้พยายามนะ พยายามก็ พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ก็คิดว่า เออ อธิษฐานอยู่ตลอดว่าอย่าพลาดเนาะไหว้พระขอพรว่าให้เรามีตั้งสติมีสมาธินะอย่าได้เผลออะไรเงี้ยคือ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คนเรามันไม่แน่นอนนะ
อืม
คนเก่งในวันนี้วันหน้าจะไม่เก่งก็ได้ ถ้าประมาท
ใช่
ถูกไหมถ้าเราพลาดขึ้นมาแล้วเรามาพลาดตอนอายุเยอะเนี่ย
อืม
ผมก็กลัว
ค่ะ
ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะ จะไป all in ไปอะไรลูกก็เริ่มโตแล้วนะ
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดไปทำอะไรเสี่ยงๆมาก ถ้าถามว่าได้จากนี้อีกเท่าไหร่ แล้วมันต่างกันยังไงแต่ถ้าเสียนี่ต่างนะ
อืม อืมๆๆชีวิตเปลี่ยน
ถูกไหม ผมอ่าถ้าจะได้มากกว่านี้ถามว่ากินมากกว่าเดิมเหรอไม่ก็กินเหมือนเดิม
อืมถูก
แต่ว่าถ้าเราเสียไปอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น บางทีก็ต้องคิดหลายอย่าง ก็ไม่แปลกเลยที่สมัยก่อนที่เราบ้าๆบอๆเราลุยเนี่ยแล้วพ่อแม่คอยเตือนเราเนี่ย ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเจ้าก่อนเนี่ยเราระห่ำเหลือเกิน
โอ้โฮโอ้โฮวันนี้คุยกับเสี่ยป๋องเพลินเลยค่ะอยากให้เสี่ยป๋องทิ้งท้ายนิดหนึ่งเตือนสตินักลงทุนรุ่นใหม่ที่เข้ามาในตลาดช่วงเวลานี้มีอะไรฝากบ้างคะ
ครับ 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 ก็ต้องฝากน้องๆรุ่นใหม่เนาะนักลงทุนก็ถ้านั่นจริงๆก็ต้องศึกษาด้วยตัวเอง ต้องพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะ
อืม
แรกๆอาจจะฟังผู้รู้ฟังอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้ความรู้มันหลากหลาย
อืม อืม
อาจงอาจารย์อะไรก็เยอะ
ค่ะ
มีทั้งหลายสไตล์คุณจะเป็นอะไรก็ได้นะแต่ว่าต้องค้นพบตัวเองให้ได้นะแล้วก็มีวินัยเพราะว่าไม่มีใครมาบอกให้คุณรวยได้ทุกวัน
ค่ะ
ต้องรวยด้วยตัวเอง
ถูกต้องเลย
ใช่
เยี่ยมมากวันนี้ขอบคุณเสี่ยป๋องมากเลยนะคะ
ได้ครับผมสวัสดีครับโชคดีครับ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย